ยามเช้าของฤดูฝนในเมืองเลย อากาศเย็นชื้นจนเห็นไอน้ำลอยขึ้นจากพื้นดิน แสงตะวันที่ยังไม่แรงนัก ทาบทอลงผ่านช่องไม้ของศาลาการประเรียนเก่าแก่ กลิ่นไม้ผุผสานกับกลิ่นหอมของดอกจำปีที่ปลูกไว้ข้างกุฏิกลายเป็นกลิ่นเฉพาะของวัดเล็กๆนี้ กลิ่นที่ไม่มีในเมือง หลวงตาเพียร พระชรารูปหนึ่งวัย70 กว่า ผู้ที่ใครๆต่างเรียกขานว่า ผู้มีอุเบกขาในทุกสถาน ไม่ว่าเหตุใดจะเกิดขึ้น สีหน้าและคำพูดของท่านก็ยังคงอ่อนโยน เยือกเย็น และเปี่ยมด้วยเมตตา ท่านนั่งขัดสมาธิอยู่หน้าอาสนะในศาลา ห่มจีวรเรียบร้อย สายตาทอดต่ำลงอย่างธรรมดาของผู้ผ่านโลก รอบกายท่าน มีทั้งเณรน้อยสองรูปที่ติดตามรับใช้มาตลอดหลายเดือน พระลูกวัดที่เคยมาขอคำสอน รวมถึงชาวบ้านผู้มีศรัทธา ต่างก็มาร่วมส่งด้วยใจที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว หลวงตาจะธุดงค์จริงๆหรือครับ นั่นป่าลึกมากนะครับชาวบ้านแถบนั้นบอกว่ามีงู มี บางปีก็มีคนหลงป่า เอนเอกเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ใบหน้าใสวัย13เต็มไปด้วยความกังวล เขาโตมากับเรื่องเล่าผีป่า ผีเจ้าที่ลือกันว่าเฮียนนัก หลวงตาเพียรยิ้มเบาๆ วางมือเหี่ยวย่นบนศีรษะเอนอย่างแผ่วเบา คนเราถ้ายังกลัว ก็ยังไม่หลุดจากตัณหา กลัวตายก็คือยังห่วงกาย กลัวหลงก็เพราะใจยังไม่ตั้งมั่น ธุดงค์นี่ไม่ได้ไปเที่ยวเล่น ไปเพื่อเรียนรู้ใจตัวเองต่างหาก พระอุปัชฌาย์ผู้เฒ่าซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ พยักหน้าเบาๆอย่างรับรู้ ว่าหลวงตาเพียรพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางครั้งนี้ เสียงไม้ไผ่กระทบกันเบาๆ ลอดจากแนวป่าข้างวัดมากับสายลม เหมือนเสียงธรรมชาติขับกล่อมบทเริ่มต้นของการภาวนา หลวงตาลุกขึ้นอย่างช้าๆ หยิบกลดไม้ไผ่เก่าแก่ที่พับได้เหมือนเต็นท์ ถือไม้เท้าเดินป่า ทำจากไม้รวกที่เผาไฟจนมันปลาบ พร้อมบาตรที่แขวนไว้ข้างตัว ท่านก้มกราบพระอุปัชฌาย์และอุบาสกอุบาสิกาที่มาส่งด้วยจิตคารวะ อาตมาจะเดินตามทางเก่าของหลวงปู่มั่น ผ่านผาลาด ไปสู่ลานหินสมัยโบราณ ที่เล่ากันว่า เคยมีพระธุดงค์ไปภาวนาแล้วหายตัวไป ผู้คนที่ฟัง ขนลุก บางคนเม้มริมฝีปากบางคนหลุบตา แต่หลวงตากลับกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง แต่ไม่เป็นไร ถ้ารอดก็จะได้ทำ ถ้าไม่รอดก็จะได้รู้ว่า สังขารนี้แตกดับอย่างไร สายลมพลิ้วเบาๆ พัดผ่านลานวัดในช่วงเช้า ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆบางปกคลุม หลวงตาเพียร ออกเดินเท้าเปล่าช้าๆ ก้าวออกจากลานวัด ผ่านแนวต้นยางใหญ่ที่เรียงรายอยู่สองข้างทาง ชาวบ้านหลายคนก้มกราบ บางคนหลั่งน้ำตา หลายคนได้แต่ยกมือพนม ขณะที่บางเสียงกระซิบเบาๆว่า หลวงตา อย่าฝืนธุดงค์คนเดียวเลย แต่ท่านไม่ตอบ เพียงหันมายิ้มพร้อมถ้อยคำที่แผ่วเบาแต่ลึกซึ้ง ธรรมะอยู่กับเรา ถ้าเรามั่น ใจเราก็ไม่เดียวดาย เสียงก้าวเดินของท่านเบาและช้า คล้ายจะเหยียบพื้นดินอย่างมีสติ ทุกก้าว จนกระทั่ง เงาร่างของหลวงตาลับหายไปในแนวป่าแรก หลังจากที่หลวงตาเพียร ลับสายตาชาวบ้านและลูกศิษย์จากวัด ท่านก็มุ่งหน้าลึกเข้าไปในแนวป่าด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นเขตต่อระหว่างป่าอุดมสมบูรณ์ของเมืองเลย กับแนวเขาสลับซับซ้อนที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ผาลาด ป่าแถบนี้เงียบ เงียบเสียจนได้ยินแม้แต่เสียงใบไม้ร่วงกระทบพื้นดินแผ่วเบา ท่านเดินผ่านแนวไผ่ที่เบียดกันแน่น แสงอาทิตย์ลอดผ่านใบไม้เป็นลำๆ เหมือนม่านบางของธรรมชาติ ช่วงสายถึงบ่าย หลวงตาเดินและภาวนาเป็นระยะระยะ หยุดพักบ้างจัดจีวรบ้าง ใช้ผ้าชุบน้ำปัดฝุ่นบนกลดก่อนหลับตาตั้งจิต เมื่อแดดเริ่มอ่อนลง เสียงจักจั่นในป่าก็ดังขึ้น พร้อมกับสายลมเย็นเฉียบ พัดผ่านมาราวกับตวนใจว่า คืนนี้กำลังจะมา นี่มันลึกกว่าที่คิด หลวงตาหยุดเท้าที่ริมห้วยเล็กๆ น้ำในห้วยใสเอื่อยเย็นเฉียบ ท่านวักน้ำล้างหน้าแล้ว มองขึ้นไปยังต้นตะเคียนใหญ่ ต้นไม้เก่าแก่อายุหลายร้อยปี นั่นคือที่พักแรมของท่านในคืนนี้ ที่หลวงตาไม่รู้ คือชาวบ้านล่างเขาเรียกที่นี่ว่า ดงพรางเงา เพราะเมื่อยามค่ำเงาของต้นไม้จะยาวผิดธรรมชาติ บางครั้งไหว ราวกับมีชีวิต ไม่มีใครกล้าเข้ามา แต่แม่รู้ ท่านก็คงไม่หวั่น หลังจากปักกลดเสร็จ หลวงตาก็จุดธูป3 ดอก หันหน้าไปทางทิศเหนือ นั่งขัดสมาธิหลับตา อย่างสงบนิ่ง เสียงของป่าคลออยู่รอบตัว เสียงนกร้อง เสียงใบไม้ไหว เสียงจักจั่นแว่วไกล ใจของหลวงตาก็สงบลงเรื่อยๆ เข้าสู่ความวิเวก จนกระทั่ง ค่ำคืนมาถึง อากาศเย็นสบายกลายเป็นเย็นเยือก เสียงของป่าก็เปลี่ยนไป เสียงนกเงียบลง แล้วแทนที่ด้วยเสียง ครืด ครืด เหมือนอะไรบางอย่างไถตัวผ่านใบไม้แห้ง เสียงฝีเท้าเบาๆ วนรอบกลด หลวงตาไม่ลืมตา สัตว์ป่าหรือเปล่านะ หรือจะเป็นเสียงแห่งกรรมเก่า กลิ่นบางอย่างโชยมาพร้อมลม ไม่ใช่กลิ่นเหม็นไม่ใช่กลิ่นหอม แต่มีกลิ่นดินเปียก กลิ่นไม้เก่า ราวกับต้นไม้กำลังหายใจอยู่ใกล้ๆ เสียงฝีเท้ายังคงวนอยู่รอบกลด แต่ไม่เคลื่อนเข้าใกล้กว่านั้น หลวงตายังนั่งนิ่ง ไม่ขยับ ไม่ไหวติง สติแน่วแน่ข่มความสงสัยในใจ สังขารมันเป็นของไม่เที่ยง แม้เสียง แม้เงา แม้กลัว ก็ไม่จีรัง เสียงค่อยๆเงียบลงไปทีละน้อย เหลือเพียงเสียงสายลมปลายยอดไม้ พัดผ่าน หลวงตาลืมตาขึ้น สายตาท่านมองลอดผ่านกลดออกไป ท่ามกลางความมืด มีแสงสีเขียวระยิบระยับ คล้ายดวงตาสัตว์ หลายคู่ ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ไกลๆ ท่านจ้องกลับไป ไม่หวาด ไม่ไหว ภาวนาอยู่กับความไม่แน่ ในใจ สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนมีกรรมเป็นของตน มาเถิดหากเจ้าไม่เบียดเบียน ตาก็จะไม่เบียดเบียนเช่นกัน รุ่งเช้า แสงอ่อนลอดผ่านกลด เสียงนกเริ่มร้องประสาน ลมเย็นเช้าพัดแผ่ว หลวงตาค่อยๆลุกขึ้น เปิดกลด เดินออกไปรับแสงแดด ใต้แสงนั้น ท่านเห็นรอยเท้าเปลือย เล็กเท่าเท้าเด็ก วนรอบกลดอย่างเรียบร้อย ไม่มีรอยใดข้ามเข้ามาเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลวงตายิ้มเบาๆ สิ่งใดจะมีจริงหรือไม่มี อยู่ที่จิตเราเชื่อหรือวาง แต่สิ่งใดไม่หลอกให้เราหลง ก็ไม่ใช่ของน่ากลัว ท่านทำวัดเช้า แล้วน้อมอุทิศบุญ ให้กับสิ่งใดก็ตามที่มาเยือนเมื่อคืน หากเป็นสัตว์ในวัฏสงสาร ขอให้ได้ยินธรรม หากเป็นดวงจิตไร้ร่าง ขอให้ถึงฝั่งพ้น อย่าหลงวนอีกเลย เสร็จแล้ว หลวงตาห่มจีวร พาดกลดขึ้นบ่า ก้าวเดินต่อ เข้าสู่ดงลึก เสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้แห้ง เป็นเสียงเดียวที่ดังก้อง ในผืนป่าอันเงียบสงัด เส้นทางธุดงค์ของหลวงตาเพียรในวันที่3พาท่านเข้าสู่บริเวณหุบเขา ที่ชาวบ้านแถบล่างเรียกว่า ดงเขาลับแล พื้นที่แห่งนี้มีหมอกปกคลุม เกือบตลอดทั้งปี และว่ากันว่า ผู้ใดที่หลงเข้าไป โดยไม่มีสติกำกับจิต มักจะหลงวนอยู่ในวงเขา จนกว่าจะสวดมนต์หรือสำนึกถึงบาปกรรมเก่า จึงจะพบทางออก หลวงตาเพียรไม่รู้เรื่องเล่าเหล่านั้น ท่านเพียง ภาวนาด้วยสติทุกย่างก้าว พิจารณาร่างกายความเหน็ดเหนื่อย ความปวดร้าวของเท้าเปล่า ที่เดินบนดินแข็ง มีหินและหนามแหลมคอยทิ่มแทง สังขารนี้เป็นของยืมไม่จีรัง เจ็บก็เพียงกาย ใจอย่าไปเจ็บตาม พอเข้าสู่ช่วงสาย แสงอาทิตย์ถูกกลืนด้วยเมฆทึบ กลิ่นฝนเริ่มโชยมา ลมแรงตีใบบนยอดไม้ ให้สั่นพรึบพรับ ไม่นานนัก เสียงฟ้าร้องก็กึกก้องขึ้น จากยอดเขา แล้วสายฝนก็โปรยปรายลงมา เหมือนม่านน้ำที่ร่วงจากฟ้า หลวงตาเพียรหยุดยืนใต้ต้นไทรใหญ่ ขณะที่ฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด ท่านพับกลด คลี่ออกกลางสายฝน ใช้มันกันฝนให้พอหลบได้บ้าง พร้อมหยิบผ้าอังสะมาคลุมบ่าซ้ำอีกชั้น ฝนก็เหมือนเวทนา เกิดแล้วก็ดับ ไม่เที่ยง ใจเราก็ต้องไม่หวั่นไปกับฝนเช่นกัน แต่ฟ้ามืดลงเรื่อยๆ จนเหมือนพลบค่ำ ทั้งที่ยังเพียงเที่ยงวัน หลวงตาตัดสินใจ หาที่พำนักหลบฝน ให้ปลอดภัยกว่าต้นไม้ จึงเดินเข้าไปๆในโพรงหินเล็กๆริมหน้าผา ซึ่งพอให้ท่านนั่งขัดสมาธิได้อย่างพอดี ฝนยังตกต่อเนื่อง เสียงสายฝนกระทบใบไม้ เหมือนเสียง สาธยายธรรม จากธรรมชาติ เสียงฟ้าครืนไกลๆ ก็เปรียบเหมือน เสียงเตือนแห่งอนิจจัง ในโพรงหินนั้น ท่านนั่งหลับตาภาวนา พิจารณาธรรมะ มนุษย์เมื่ออยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ย่อมหวั่นไหว แต่ผู้ฝึกตนย่อมเรียนรู้จากพายุ ว่าใจเราควรอย่างมั่นเช่นภูผา ไม่ไหวตามฝน ไม่หวั่นตามลม หลายชั่วโมงผ่านไปอย่างช้าๆ ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หลวงตาจึงหยิบข้าวเหนียวเล็กๆ ที่ห่อในใบตองตั้งแต่เมื่อวาน ออกมาฉันพอประทัง ของห่อนี้คือทานจากชาวบ้านปากดง เมื่อ3 วันก่อน หลวงตากล่าวคำอนุโมทนาในใจ แล้วแบ่งข้าวออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งฉัน อีกส่วน วางไว้นอกโพรงถ้ำพร้อมอธิษฐานในใจ สัตว์ใดก็ตามในป่า ที่กำลังหิว ขอให้รับทานนี้ เพื่อเราจะอยู่ร่วมป่าเดียวกัน ด้วยเมตตา ไม่นานนัก ขณะหลวงตาภาวนาอยู่ เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้น ราวกับสัตว์ป่าขนาดเล็ก มาเยือนนอกโพรง ท่านไม่ลืมตา เพียงยิ้มในใจ แล้วกล่าวเบาๆ อย่ากลัวเลย พรหมวิหารจะปกป้องเรา เงียบลง เสียงฝีเท้าหายไป เหลือเพียงเสียงฝนที่ตกเบาลงเรื่อยๆ ถึงยามค่ำคืน ฟ้าก็เปิด ท้องฟ้ามีดาวพร่างพราว แสงจันทร์ลอดเมฆบางๆ ทาบเข้าในโพรงหิน หลวงตาลุกออกมายืน รับลมบนโขดหิน เบื้องหน้า แนวเขาที่เมื่อกลางวัน ถูกเมฆบดบัง บัดนี้ปรากฏอย่างชัดเจน เมื่อพายุผ่าน ฟ้าก็เปิด เมื่อใจสงบ โลกก็ไม่ปิดบังอะไรอีก ท่านกล่าวในใจ ก่อนจะกราบพื้นหิน3 ครั้ง แล้วกลับเข้ากลดเพื่อพักผ่อนกลางดึก ด้วยใจที่ผ่อนคลาย สงบ เหมือนน้ำในธาร หลังฝน รุ่งเช้าในวันถัดมา ฟ้าหลังฝนสดใสกว่าทุกวันที่ผ่านมา ละอองหมอกบางลอยคลุมยอดหญ้า สายลมเย็นพัดผ่านโขดหิน เสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงลมหายใจของป่า หลวงตาเพียรทำวัดเช้า ใต้แสงแดดอ่อน ท่ามกลางเสียงนกร้อง คล้ายบทสวดสาธยายธรรมของธรรมชาติ หลังจากฉันเช้าเพียงเล็กน้อย ด้วยผลไม้ป่าที่เก็บได้ใกล้ๆ โพรงหิน หลวงตาก็ห่มจีวร พาดกลดไว้บ่า แล้วออกเดินต่อ เข้าสู่แนวเขาทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทางสายนี้ไม่มีรอยคน ไม่มีรอยควาย ไม่แม้แต่ทางเก่าของนายพราน ท่านตั้งใจว่า หากจิตนิ่งพอ จะใช้ที่นั่น เป็นที่ปักกลดกรรมฐานหลายคืน ระหว่างทาง ท่านเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ เก่าแก่จนเปลือกดำสนิท มีเถาวัลย์พันเกี่ยว เหมือนมือใครบางคนยื่นรั้งไว้ พื้นดินนุ่ม เพราะฝนตกเมื่อคืน แต่ก็แฉะ ท่านเดินอย่างระมัดระวัง ภาวนาในใจว่า ทุกย่างก้าวข้าขอถวายแด่ธรรม ขอให้จิตข้ามพ้นความหลง ผ่านเที่ยงวัน ลมเงียบสนิท ฟ้าครึ้มลงอย่างแปลกประหลาด ไม่มีฝน ไม่มีลม ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว ความเงียบสมบูรณ์ เข้าครอบคลุมบริเวณนั้น หลวงตาเพียรหยุดยืน ใต้ต้นกระบากใหญ่ ท่านรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เงียบเกินไป ไม่ใช่ความเงียบแบบปกติในป่า หากแต่เป็นความเงียบที่เหมือนอะไรบางอย่างกำลังฟังอยู่ ท่านกางกลดปักไว้ใต้ต้นไม้ กลางลานเล็กๆ ที่ไม่มีพืชพันธุ์ขึ้นเลย แม้แต่ต้นหญ้า จากนั้นนั่งสมาธิ หลับตาอย่างแน่วแน่ ท่านไม่รู้ว่า เป็นเวลากี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง แต่ในระหว่างนั้น ท่านเริ่มรู้สึกได้ ว่าบางสิ่งกำลังล้อมรอบตัวอยู่ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่คน แต่เหมือนเงา ไม่มีรูปร่าง ไม่เคลื่อนไหว ไม่มีกลิ่น แต่หนัก หนักมากพอ จะกดให้รู้สึกแน่นในอก เหงื่อเริ่มซึมทั่วตัว ทั้งที่อากาศเย็น ท่านไม่ขยับ ไม่หนี ไม่ลืมตา ขันติ สติ สมาธิ ท่านภาวนาเพียงคำเดียวในใจ ซ้ำไปซ้ำมาไม่หวั่นไหว แล้วทันใดนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ ไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหู หากแต่เป็นเสียงของความคิดที่ไม่ใช่ของท่านเอง เจ้ามาที่นี่ทำไม ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคน หลวงตาเพียรไม่ตอบ แต่ใจกลับสงบนิ่งยิ่งกว่าเดิม ท่านตั้งจิต ส่งเมตตาออกไป โดยไม่แม้แต่เปิดเปลือกตา หากสิ่งนี้มีอยู่จริง จงรับรู้ว่าเรามาด้วยธรรม มาด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียนสิ่งใดทั้งสิ้น หากเจ้าทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากเจ้าหลง ขอให้เห็นทาง หากเจ้าอยู่ด้วยความกลัว ขอให้ธรรมนี้นำแสงให้เจ้า หลังคำอธิษฐานนั้น จู่ๆอากาศก็เบาขึ้น ความเงียบเปลี่ยนเป็นลมหายใจของป่าอีกครั้ง เสียงนกเริ่มกลับมา เสียงใบไม้ไหว เสียงแมลง และแสงแดดอ่อนๆเริ่มลอดผ่านม่านเมฆ หลวงตาลืมตาช้าๆ ขณะยิ้มบางๆ บนใบหน้า เปื้อนเหงื่อ ที่เปล่งประกาย เมตตา ในความเงียบ มีธรรมะอยู่เสมอ เงานั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่ควรเข้าใจ ค่ำนั้นท่านนั่งภาวนาอีกครั้ง อย่างสงบ ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีสิ่งใดมากกวนจิตใจ มีเพียง ธรรมะที่ดำรงอยู่ในลมหายใจ อย่างแนบแน่น แก่นธรรมในฉากนี้ ความเงียบเป็นสภาวะที่ทำให้จิตได้เรียนรู้ว่า กลัวสิ่งที่ไม่มีจริง หรือไม่ เงาที่สัมผัสได้แต่ไม่เห็นแทนกิเลสที่แฝงเร้นอยู่ เมื่อจิตมีเมตตาย่อมไม่ถูกครอบงำ การธุดงค์ในป่าลึกไม่ใช่แค่ทางกาย แต่คือการเดินทางของจิต สู่การพบกับตัวตนภายในที่แท้จริง หลังจากคืนอันสงบ ใต้ต้นกระบากใหญ่ หลวงตาเพียร ตื่นแต่เช้า ท่านม้วนกลด พาดบ่า ห่มจีวรเรียบร้อย แล้วก้มกราบ ผืนป่า ซึ่งเป็นทั้งที่หลับนอน และที่ภาวนา ให้กับจิตใจอันแข็งแกร่งของท่าน ท้องฟ้ายามเช้า สว่างใสกว่าทุกวัน แสงอาทิตย์อ่อนๆ สาดผ่านยอดไม้ เป็นริ้วทอง ตัดกับเงาไม้เขียวเข้ม เป็นภาพที่ดู บริสุทธิ์ อย่างน่าประหลาดใจ วันสุดท้ายของธุดงค์แต่ธรรมมิใช่สิ่งจบสิ้น หากเริ่มต้นใหม่ ในทุกย่างก้าว ท่านเดินต่อ ขึ้นสู่ยอดเขาที่สูงที่สุดในดง เรียกว่า ผาบยาเงือก ชาวบ้านเล่าว่า เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครกล้าขึ้นไป หากมิได้ถือศีล เพราะเชื่อว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขา คอยคุ้มรักษา แต่สำหรับหลวงตาเพียร ท่านไม่ได้กลัวสิ่งใด มีเพียงความเคารพในทุกสิ่งของธรรมชาติ ทางขึ้นเขาเต็มไปด้วยโขดหิน และต้นไม้ใหญ่ขึ้นแน่นหนา แสงแดดสาดลอด เป็นลำๆ เหมือนมีทางให้เลือกเดิน เฉพาะที่ไม่กว้าง แต่ก็พอไต่ขึ้นได้ ทีละก้าว อย่างมั่นคง ท่านก้าวไป ช้าๆ อย่างมีสติ ทุกย่างก้าว พิจารณาธาตุในร่างกาย กายนี้มีเพียงดินน้ำลม ไฟ ประชุมกันชั่วคราว เราเพียงผู้ยืมธาตุทั้งสี่มาใช้ เพื่อเดินทางไปสู่สิ่งที่ไม่ใช่กายนี้ จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดของยอดเขา สายตาของหลวงตาเพียรทอดไปได้ไกลสุดสายตา ทิวเขาสลับซับซ้อน หมอกสีขาวลอยคลอเคลียยอดไม้ ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีร่องรอยมนุษย์ มีเพียงธรรมชาติบริสุทธิ์ที่ดูเหมือนจะไม่เคยถูกรบกวนเลย ท่านปักกลดบนลานหินเล็กๆ ที่แห้ง สะอาด แล้วนั่งลงขัดสมาธิ หันหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ที่นี้ไม่มีใคร ไม่มีโลก ไม่มีชื่อ ไม่มีศักดิ์ เหลือแต่จิตที่เปลือยเปล่า กับธรรม เวลาผ่านไป ท่านหลับตา เข้าสมาธิ อย่างมั่นคง ลมหายใจเบาบาง เหมือนไม่มีร่างกายอีกแล้ว จิตเริ่มจาง จากความคิด จากความจำ จากตัวตน ทีละเล็ก ทีละน้อย ในช่วงจิตนิ่งที่สุด ท่านได้เห็น แสงบางเบาเรืองรอง จากภายใน ไม่ใช่แสงจากดวงตา ไม่ใช่แสงจากโลก แต่เป็นแสงของใจที่ปรากฏขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งใดเหลือขวางกั้น ไม่มีคำ ไม่มีเสียง มีเพียง ความตื่น ความรู้สึกว่า ไม่มีสิ่งใด ต้องตามหาอีกแล้ว เพราะธรรมไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ในทุกลมหายใจ ถ้าใจเห็น ท่านนั่งภาวนา โดยไม่รู้เวลา ไม่มีความหิว ไม่มีความหนาว มีเพียง ความพอดี เหมือนจักรวาลภายใน และจักรวาลภายนอก หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ตะวันคล้อยไปทางทิศตะวันตก ท่านจึงลืมตา อย่างสงบ ริมฝีปาก มีรอยยิ้มอ่อนๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีความต้องการ ดินฟ้า ไม่มีภพเขต เมื่อใจหลุดจากความยึด ธรรมคือป่า ป่าคือธรรม ก่อนลงจากเขา ท่านกราบผาหินเบื้องหน้า3 ครั้ง แล้วหยิบก้อนหินเล็กๆ ขนาดพอดีมือ เก็บใส่ย่าม เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจว่า จิตแท้ ไม่ใช่สิ่งใหญ่โต ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ภาพ หากแต่อยู่ในก้อนหินธรรมดา เช่นนี้ บทสรุปการเดินทางของจิต เมื่อหลวงตาเพียรกลับจากธุดงค์ลงจากเขา ท่านไม่ได้เปลี่ยนไปในสายตาของชาวบ้าน แต่ใจของท่านเปลี่ยนอย่างลึกซึ้ง เพราะท่านได้เข้าถึงธรรม เข้าใจความหมายของคำว่า ไม่มีอะไร ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือทุกสิ่ง คำเทศนาสุดท้าย ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ไม่ใช่เห็นด้วยตา แต่เห็นด้วยจิตที่สงบ จิตที่วาง จิตที่ไม่ปรุงแต่ง